ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เอาหัวชาร์จ UGREEN หัวชาร์จรุ่นเก่าแต่ยังใช้ได้ดีอยู่ เป็นทางเลือกมารีวิวให้ชมนะครับสำหรับตัวนี้ไม่แรงนะครับ แต่ได้เยอะนะครับ ได้ 3 พอร์ตเลย ราคาไม่แพงอยู่ที่ประมาณ 182 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ Fast Charge แล้วก็ Over Current Protect หรือว่าป้องกันกระแสเกิน ป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ ยี่ห้อนี้ไว้ใจได้ ผมสั่งซื้อมาเพื่อที่จะเอามาชาร์จนาฬิกา แล้วก็เอามาชาร์จ power bank แล้วก็เอามาชาร์จพัดลม แล้วก็อื่นๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาชาร์จมือถือ แต่จริงๆก็ชาร์จได้นะครับสำหรับสเปคก็ตามนี้ ไฟขาเข้าเสียบไฟบ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ในส่วน USB-A ก็คือ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ต่ำนะ ถือว่าไม่ได้สูงนะครับ พอร์ต USB-A เป็น 5 โวลต์ 1 แอมป์เท่านั้นชาร์จนาฬิกาได้นะครับ แต่ชาร์จมือถือเนี่ยไม่แนะนำมันจะช้านะครับ ส่วนพอร์ตที่ A2 และก็ A3 สามารถจ่ายไฟ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์หรือประมาณ 12 วัตต์นะครับ โดยรวมทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 15 วัตต์ นี่ก็ถือว่าช้านะครับ แต่ก็ใช้พอร์ตที่ 2 กับ 3 ชาร์จมือถือพอจะได้นะครับ แต่ก็แนะนำเอาไปชาร์จอย่างอื่น ผมสั่งซื้อมาเพื่อเป็นทางเลือกเอาไว้ชาร์จกรณีที่จะชาร์จอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่น พัดลมหรืออุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปนะครับ ก็ใช้ได้ดี เดี๋ยวมาทดสอบให้ชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงผ่านหรือเปล่าอ๋อโอเคนิดนึง ตัวนี้นะครับเขาราคาถูกเพราะว่าอย่าลืมนะ ตัวนี้เป็นพอร์ต UK นะครับ หรือเกาหลี แบบเนี้ยมันใช้ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีความหลวมเล็กน้อย อาจจะต้องใช้ตัวแปลงนะครับ หรือใช้ปลั๊กดีๆหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีหัวแปลงอยู่แล้ว หรือค่อนข้างปลั๊กได้มาตรฐานแบบเนี้ย ตัวนี้มันจะไม่หลวมนะครับ ดูก่อนว่าจะซื้อแบบเนี้ยมันถูกก็จริง แต่ว่ามันจะมีปัญหาได้สำหรับบางบ้านบางคนนะครับ ผมใช้กับตัวเนี้ยแน่นดีไม่มีปัญหาก็ซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดกระแสไฟด้วยอุปกรณ์ตัวนี้เพื่อทดสอบให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โดยเริ่มจากพอร์ตที่ 1 ครับ A1 อยู่ที่ 5.07 โวลต์นะครับ ก็เกินไปนิดนึง ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ มาลองชาร์จนาฬิกา ปกติผมก็จะเอาพอร์ต 1 มาชาร์จนาฬิกานี่แหละนะครับ ตอนนี้ไฟนาฬิกาเข้าแล้วนะครับ 97% จ่ายไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ 0.2 แอมป์ ก็เต็มๆของนาฬิกาดึงนะครับ ปกตินาฬิกาเขาดึง 0.2 แอมป์อยู่แล้ว ตามสเปคเขานะครับ ก็โอเค นาฬิกาไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะชาร์จได้อยู่แล้วนะครับ เท่าๆกันนะครับ 5 โวลต์ โอเคนะครับ ถัดไปมาดูการชาร์จในส่วนของพัดลมบ้างนะครับ พัดลมที่จะทดสอบการชาร์จนะครับ ตอนนี้คือตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับเนี่ย 70% ผมจะลองชาร์จด้วย USB-C นะครับ สำหรับการจ่ายไฟเขาอยู่ที่ประมาณ 4.98 นะครับ โดยรวมเท่าที่ดูไม่ได้มีการชดเชยโวลต์นะครับ ก็โวลต์ตกลงมานิดหน่อย ไม่เป็นไรครับ ถัดไปครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จมือถือนะครับ ว่าเขาจะจ่ายไฟได้สูงสุดเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น Redmi Note 12 นะครับ ตอนนี้ชาร์จแล้ว จะเป็นชาร์จช้านะครับ ไม่ใช่ Quick Charge 3.0 นะครับ ชัดเจนนะ ส่วนการจ่ายไฟนะครับอยู่ที่ 1.5 แอมป์นะครับ กำลังขึ้นไป เขาก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วนอยู่ที่ 4.97 ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ 4.9 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็เกือบเต็มความเร็วอยู่ที่ 1.64 แอมป์ก็ถือว่าแรงอยู่ครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นเปลี่ยนมาเป็นพอร์ตเบอร์ 1 ครับ พอร์ตเบอร์ 1 ก็น่าจะ ชาร์จได้ 1 แอมป์แต่เอ๊ะ ก็ไม่ใช่นะ ดูเหมือนเขาชาร์จขึ้นไปอยู่ที่ 1.6 แอมป์เช่นเดียวกัน บอกว่า A1 เนี่ย แค่ 1 แอมป์จริงๆไม่ใช่ครับ ก็สามารถดึงไฟได้นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ แต่ก็ตามที่เขาเขียนแหละครับ ยืนยันตามนั้นนะครับ ผมจะ ทดสอบการชาร์จอีกเครื่องหนึ่งเป็น iPhone นะครับ การชาร์จ iPhone ก็ ปกติแล้วไม่น่าจะมีปัญหา ชาร์จ iPhone 13 Pro Max นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 4.91 นะครับ 4.89 ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะกับการชาร์จมือถือเนื่องจากว่าพอชาร์จแล้วเนี่ยไฟตัวนี้ครับโวลต์มันตกเป็น 4.9 เนี่ยผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมอยากให้มันขึ้นไป 5.1 นะครับ เกิน 5 ไปหน่อยนะครับ หรือเป็น Quick Charge 3.0 อ๋อตัวนี้มันไม่รองรับ Quick Charge 3.0 ก็ประมาณนี้แต่ขออย่าโวลต์ตกเลยนะครับ เหมาะกับการเอามาชาร์จอุปกรณ์อย่างอื่นนะ แนะนำเป็นทางเลือกเท่านั้นนะครับ เอามารีวิวให้ชมสั้นๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอะแดปเตอร์ที่ไฟนิ่งๆนะครับ แล้วก็ คุณภาพเชื่อถือได้ก็ UGREEN ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณภาพดีโอเค น่าเชื่อถือนะครับ แต่ตัวนี้ไม่แรงเป็นทางเลือกเท่านั้น เอาชาร์จนาฬิกา Mi Band หรือส่วนอื่นๆที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ชาร์จเมาส์นะครับ ก็ได้เลยนะครับ เต็มที่รู้สึกว่าราคาถูกด้วย 182 บาท ผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้ว สามารถสั่งซื้อได้ กรณีที่คุณจำเป็นต้องใช้เท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้เอามาชาร์จกับมือถือ เพราะว่ามันไม่แรงนะครับ ก็ประมาณนี้ ท่านใดที่มีคำถาม หรืออยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับ หรือจะซื้อมาใช้กับอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะครับ พวกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์พวกสวิตช์อะไรพวกเนี้ย พวกที่เป็นเซ็นเซอร์ก็โอเค ใช้งานได้ 180 บาทนี่มันถือว่าราคาปกติเลย คุณภาพดีนิ่ง ๆ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ